นี่นะคะเรามาไหว้องค์ท้าวชมพูนาคราช อร่อยมากชอบ
เฮ้ยแปลก
ทุกคนที่ถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราในช่อง Double B Variety อีกแล้วนะคะ
Double B Variety อีกแล้วนะครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับผม
ใช่แล้วเรามา one day กันที่นี่มาไหว้พระแล้วก็มานั่งคาเฟ่ชิลๆกันนะคะ วันนี้
ใช่ครับ
เรามาเริ่มที่แรกกันเลย วันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ <laughs> มาไหว้หลวงพ่อโสธร องค์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตอนนี้ที่วัดเขาทำใหม่อะสวยงามมากนะทุกคน
ใช่ใช่สวย
เดี๋ยวตามเราสองคนไปดูกันเลยข้างในว่าบรรยากาศวัดตอนนี้เป็นยังไงนะคะ
โอเคครับผมแล้วตามไปดูกันเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปตรงที่ที่เป็นวิหารที่สำหรับจุดธูป ติดทองอะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่ใช่องค์จริงนะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตอนนี้วัดยังทำไม่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ บางส่วนเสร็จแล้ว แต่ว่าบางส่วนก็คือยังก่อสร้างอยู่นะทุกคน ตรงนี้จะเป็นตรงที่เขามาจุดเทียนแล้วก็ บนบานอะไรกันตรงนี้นะคะ แก้บนก็คือแก้ตรงนี้นะโอ้ทำใหม่สวยมาก ทุกคนตอนนี้เขาไม่ให้จุดธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไหว้แบบ ไหว้แบบไม่จุดอะแล้วก็ถวายดอกไม้ที่เป็นช่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ อีก ที่เป็นพวงเดี๋ยวเราจะไปถวายที่องค์จริงกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอเค เราไหว้ตรง จุดที่บนบานแล้วก็แก้บนไปแล้วนะคะ ตรงนั้น จริงๆนึกว่าจุดเทียนได้ก็จุดธูปเทียนได้คือจุดไม่ได้นะ ก็คือถวายน่าจะ พี เอ็ม แหละ เนาะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไป ตรงองค์จริงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะ
ใช่วิหารใหม่
จะไม่สามารถ วางธูปเทียนหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ ไป แดดร้อนมาก แผดเผามากทุกคน นี่นะคะ องค์จริงจะอยู่ในวิหารนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะ ขายาว แต่ถ้าสมมุติใส่ขาสั้นมาเหมือนเขาจะมี
กางเกง
เป็นผ้าให้คลุมเข้าไปนะคะ ไป กางเกงขาสั้นเลยเข่าแขนกุดสายเดี่ยวไม่ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
ไปหาอะไรทานกัน ตามไปดูนะคะว่าจะเป็นร้านไหน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะไปกินอะไรกัน
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟไข่มังกรแต่เราไม่ได้สั่งอันยักษ์ขนาดนี้นะเอาแค่พอประมาณเพราะถ้ายักษ์ไปจะกินไม่หมดใช่เพราะถ้ายักษ์ไปจะกินไม่หมดนะเออแล้วก็เดี๋ยวมีสั่งโคตรเด้งกะละมังกับกะเพราเอ้ยกับกั้งทอดกระเทียมไว้ด้วยเดี๋ยวมาดูหน้าตาเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะคะร้านนี้รู้สึกว่าจะเป็นร้านดังนะแล้วก็มีหลายสาขาอันนี้เรามากินที่สาขาหนึ่งมีห้องแอร์เขายังชั่วหน่อยทุกคนเพราะว่าอากาศแผดเผามันซ้อมตกนรกเลยเดี๋ยวรออาหารมาแล้วดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะโอเคทุกคนไข่มังกรมาแล้วคิดว่าลูกเล็กลูกใหญ่อะจะกินหมดไหมอะเราสั่งมาสลายอย่างเชียวแต่เราชิมน้ำก่อนนะไม่ต้องปรุงเลยดีเรามาชำแหละไข่กันอุ้ย
มีอะไรอยู่ข้างในบ้างแล้ว
ข้างในก็จะมีเส้นหมี่เหลืองแล้วก็มีปลาแผ่นนะคะแล้วก็ไข่ต้มชิมกันไข่ดีหมูเด้งดีหนึบหนับอ่ะเส้นก็ลวกมากำลังดีไม่เละ
เจ๋งตรงนี้เส้นอยู่เออ
อันนี้จะเป็นโคตรเด้งกะละมังก็คือว่าเอาหมูเด้งนะทำเป็นถ้วยแล้วก็ก็จะมีเส้นอยู่นะคะเราสั่งเป็นเส้นเล็กมาเดี๋ยวเบสรสชาติน่าจะเหมือนกันนะคิดว่าอันนี้มันเหมือนจะเข้มกว่าหน่อยนึง
เข้มข้นกว่า
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ต้องปรุงเหมือนกันนะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นไข่ออนเซ็นนะอันนู้นเป็นไข่แบบเหมือนอะไรดีมะตูมเออ เครื่องปรุงเหมือนกันเลยแต่ถ้าคนกิน ไม่เผ็ดอ่ะอาจจะต้องสั่งว่าไม่เผ็ด อืม เรามีสั่งกั้งกระเทียมมาด้วยนะคะ เขาแถมไข่ดาวทุกจานเลยนะอืมแต่ว่า กั้งตัวเล็กไปหน่อยอ่ะ ดูดิ ตัวน้องเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวมาชิมรสชาติกับความสด ว่ามันได้ไหมนะ รสชาติได้แต่กั้งมันไม่ได้สดขนาดนั้นอ่ะ มันมีความเละหน่อยไม่เหมือนกับกินที่ ที่แถวแถวทะเลอะไรเงี้ยกั้งมันจะหนึบหนับใช่ไหมอันนี้มันจะแบบเนื้อมันยุ่ยหน่อยอ่ะ แต่ว่าก็โอเค แต่ว่าคิดว่านะถ้ามาสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเขาจะ ดีกว่า โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราทานกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูค่าเสียหายนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนกินอิ่มแล้ว แบบไม่เหลืออะไรเลย กั้งที่ว่าไม่สดก็เกลี้ยงนะจ๊ะ ได้บิลมาแล้วด้วย ไข่มังกรร้อยยี่สิบ ไอ้กะละมังร้อยหนึ่งแล้วก็กั้งร้อยหนึ่ง น้ำสิบบาท ไข่มังกรคุ้มอยู่นะเพราะหมูหนามาก อืม ก็คือวันนี้กินอ่ะ ก็จะเป็นหมูตามหมูแล้ว <laughs> หมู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  อันนี้ก็หมูหมูอันนี้ก็หมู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  อืม แต่ว่าก็โอเคโดยรวมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ
รสชาติดีนะ
อืมรสชาติโอเคเลย ตามมาตำกันได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ ตามไปดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดอ่านว่าวัดจุกกระเชอใช่ วัดจุกกระเชอนะคะเพราะว่าเราเจอข้อมูลมาว่าที่นี่จะเป็นองค์ปู่เวส สำหรับคนเกิดวันเสาร์ ซึ่งตากล้องของเราเกิดวันเสาร์นะคะทุกคนสายมูอย่างเรามีหรอจะพลาดใช่ไหมเราก็เลยตามมา ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็มามูสักนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเรากำลังเริ่มแบบ ทำธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะก็เลย มาขอพรองค์ปู่เวสสักหน่อยแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้สำหรับสายมูนะคะอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะเขาบอกว่าปีนี้ ปู่เวสจะเป็นใหญ่ ก็คือขอ กับปู่ได้อะไรอย่างนี้นะคะไปเดี๋ยวเราตามไปดูแต่ว่าตอนนี้เขากำลังเหมือนบูรณะอะค่ะเลยทำให้เราไม่สามารถเข้าไปแบบ ลูบกระบองไปอะไรตรงองค์ท่านได้นะคะตรงนี้จะมีสององค์นะจะเป็นองค์สีม่วง กับองค์สีแดง เวลาเราไหว้เราจะเริ่มไหว้ที่องค์สีม่วงนะคะจะท่านจะคือท้าวรุ่งเรืองส่วนองค์สีแดงจะเป็นท้าวร่ำรวยนะคะเราจะเริ่มจากองค์สีม่วงก่อนเดี๋ยวเราไปไหว้กัน เสียดายอ่ะ ปิด เนี่ย ไม่เห็นองค์จริง อันนี้จะเป็นชุดไหว้นะคะทุกคน อันนี้ชุดละหกสิบก็จะมี น้ำแดงสองขวด ดอกไม้สองดอก แล้วก็ธูป แล้วก็ผ้าสามสีนะคะ เวลาธูปจุดก็คือจุดองค์ละหกดอก ดอกไม้องค์ละหนึ่งดอก น้ำก็คือองค์ละหนึ่ง ตามนั้นนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราวาบจากวัดเมื่อกี้วัดจุกเฌอใช่ไหม ตอนนี้วาบมาอยู่วัดห้วยน้ำซับหรือวัดหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ หรืออีกชื่อนึงก็คือวัดพระธาตุวายโยนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นองค์พระ เจดีย์พระมหาเจดีย์สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ด้านในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะคะ เราอะ มีภารกิจจะมาไหว้ ปู่พญานาคที่นี่ แล้วก็ ก็เลยจะมาไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ด้วยนะคะ มาขอพรกันก็เลย พาทุกคนมาดูบรรยากาศที่นี่ คือก่อนหน้านี้ดังมาก น่าจะสักช่วงโควิดมั้ง กระแสแรงมากนะคะ วันนี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบซาซาแล้วเราก็เลยเพิ่งมา คือใจจริงอะอยากมานานแล้วแหละ แต่ว่าพอคนมันเยอะมากก็เลยแบบ โควิดด้วยเนาะ เราก็เลยไม่มา แต่ตอนเนี้ย โอเคแล้ว คนไม่ค่อยเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ ไปขอพรกันเผื่อปลดหนี้ปลดสิน เราได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงวิหารหลวงพ่อปลดหนี้ก่อน แล้วเราค่อยเดินไปดูว่า ปู่พญานาคที่เราต้องมาไหว้อะอยู่ตรงไหน โอเค ชุดละยี่สิบบาทนะคะ เรากำลังเดินไปศาลปู่พญานาคนะคะ แต่ว่า มาเย็นแล้ว ร้านค้าเริ่มปิด บรรยากาศก็จะเงียบๆนิดนึง แล้วก็ไม่เคยมานะว่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เขาบอกว่ามาทางนี้ โซนนี้ก็จะเย็นๆเลยอะ แต่โซนโน้นจะร้อนหน่อย นี่นะคะ เรามาไหว้องค์ท้าวชมพูนาคราชนะคะ มีคนบอกให้เรามาไหว้ที่นี่ ซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ว่าที่นี่มีนะ เพราะว่าที่นี่ถ้ารู้จักก็คือรู้จักแค่หลวงพ่อบทนี่ เราเพิ่งรู้เลยว่าที่นี่มี องค์ปู่พญาชมพูนาคราชด้วยนะคะ โอเคค่ะ จบภารกิจของวันนี้ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่นั่งชิลๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน เมื่อกี้ดูไว้สองสามที่อยากนั่งคาเฟ่ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยชิลๆเดี๋ยวไปดูกันว่า ที่ไหนอะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเมื่อกี้เดินจะกลับไปที่รถ เจอกับปู่ ปู่ขาวเพชรประกายแก้วนาคานาคราชนะคะ เราก็เลยแวะมาไหว้ตรงนี้นิดนึง จะอยู่ตรงข้ามโบสถ์เลยนะ เผื่อใครแบบแวะเข้ามาแล้วไปไหว้ปู่ชมพูแล้วก็มาไหว้ปู่ขาวก็ด้วยก็ดีนะคะ ริมน้ำเลยบรรยากาศดีนะตรงเนี้ย เขามีร้านกาแฟด้วยแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เรามาเย็นแล้วร้านปิดกันหมดแล้วอะ จริงๆนั่งชิลๆเนาะ อืม บรรยากาศดีนะวัด โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เอพิวคาเฟ่นะคะ เมื่อกี้เรามาจากที่วัดอะฝนตกหนักมาก นึกว่าจะไม่ได้มาถ่ายแล้ว แต่ว่าพอตกเสร็จแล้วก็คือฟ้าสว่างเลยทุกคนฟ้าใสมาก คาเฟ่นี้จะอยู่ตรงอำเภอ บางคล้านะคะ อยู่ริมน้ำด้วยเราชอบน้ำก็เลยเลือกคาเฟ่นี้มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ไปกัน ที่นี่เขาจะตกแต่งเป็นโทนแบบขาวขาวมินิมอลหน่อยเนาะ แล้วก็มีที่นั่งริมน้ำด้วย แล้วก็อ่านมาใน ในข้อมูลคาเฟ่อะค่ะ เขาบอกว่าเป็น pet friendly ด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเข้าห้องแอร์ได้ไหม แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เอาลูกมา แค่เป็นข้อมูลไว้เผื่อใครอยากจะแบบพา ลูกๆมานะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศในร้านน่ารักน่ารักที่ถ่ายรูปเพียบเลย โอเคค่ะทุกคนเราได้เครื่องดื่มแล้ว เราสั่งเป็นน้ำมะพร้าวปั่น แล้วก็กาแฟมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีบานอฟฟี่ ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิม น้ำกันนะคะกับบันนอฟฟี่ แต่กาแฟเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชายกินนะคะ เพราะว่านี่ไม่กิน เมื่อกี้สั่งหวานน้อยไปนะ อร่อยแบบ หอมมะพร้าวมากอะ่ะ น่าจะใช้มะพร้าวแบบจากลูกปั่น ดี อืม อร่อยมาก ชอบโหชอบมาก แล้วเขาให้เนื้อมะพร้าวอ่อนที่แบบ แค่ดูอ่ะก็ก็แบบอ่อนมากจริงๆอ่ะแบบเนื้อแบบใสอ่ะ ดี เดี๋ยวเราชิมบันนอฟฟี่ส่วนกาแฟเดี๋ยวให้คุณผู้ชายชิมให้นะคะ อันนี้เป็นบันนอฟฟี่นะคะ จริงๆเค้กเขามีหลากหลายนะ แต่ว่าเมื่อกี้กินขนมเล่นมาในรถแล้วเว้ยก็เลย <laughs> ก็เลยไม่ได้สั่งอะไรเยอะ
เป็นไงบ้างเค้กโอเคไหม
อร่อยอืมเละเทะเลย อืม อุ้ย อร่อยไม่หวาน เดี๋ยวจะมาซ้ำ วันที่มีอาหาร วันนี้เรามาไม่มีอาหารนะ เพราะว่าทุกวันอังคารร้านจะปิดห้าโมง แล้วก็จะไม่มีอาหาร แต่ถ้าเป็นวันอื่นจะปิดทุ่มหนึ่ง ถ้ามีอาหารด้วยนะคะ วันนี้ก็มีแต่เค้กกับ น้ำ อืม แต่ดีคนไม่เยอะ ชอบอะ ชอบแบบชอบคาเฟ่เลยอะ แบบ วิวนู่นนี่นั่นคือดีอะทุกคน มาตามกันได้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟ กาแฟอะไรนะเมื่อกี้กาแฟมะพร้าวโอเคดูนะว่าจะรสชาติเป็นยังไงบ้างคนก่อน
กาแฟ กาแฟ
เฮ้ยแปลกเป็นกาแฟอเมริกาโน่แล้วก็ผสมน้ำมะพร้าว มันหวานจากมะพร้าวอ่ะ
อ่าไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมเนาะ
เออ หรือใส่ก็ใส่แบบนิดเดียวจริงๆแต่มันมีกลิ่นมะพร้าวแบบหอมมาก
เออใช่มะพร้าวที่นี่หอมมากน้ำมะพร้าวปั่นก็หอมแบบ มันไม่เหมือนเวลาเรากินน้ำมะพร้าวใส่นมอ่ะเออมันหอมแบบหอมมะพร้าวเหมือนมะพร้าวในลูกเนาะ
ใช่ใช่ อืม
เออ
อร่อยอร่อย
อืม
ต้องมาตามนะอันเนี้ยเป็นเมนูแนะนำของร้านด้วย
ใช่
ใช่กาแฟมะพร้าวอ่อน
อืมดีเนาะ
ใช่ดีมากๆบรรยากาศร้านดีมากเลยอะ
ใช่ชอบบรรยากาศร้านมากเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวเราจะมาซ้ำวันที่
วันที่มันมีอาหารขาย
ถูกต้องโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะครับ
โซนนี้น่ารักมากเลยอะเป็นแบบ ทำโซนของแบบว่าแต่ละโซนต่างๆเนาะ ทุกคนที่ถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ แต่ว่าตอนนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งถ่ายรูปอยู่เราก็เลยนั่งชิวๆก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บรูปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเอ่อฉะเชิงเทรา one day trip ของเรานะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็ไปครบเลยเนาะทั้งมู ทานแล้วก็ถ่ายรูปแบบชิลๆชิคๆคาเฟ่
ใช่แล้วก็ ของหวาน
เบาๆ ยังไงทุกคนก็ตามมาเที่ยวกันได้นะคะ
ใช่ครับ
ฉะเชิงเทราใกล้ๆกรุงเทพเนาะนิดเดีย่วเองแล้วก็ที่ต้องห้ามพลาดเลยอะคาเฟ่ที่นี่
ใช ใช่ถูกต้องเลย
คือดีมากบรรยากาศคือดีอ่าตัวน้ำก็คือรสชาติดีเค้กก็อ่ร่อย
ใช
เดี๋ยวเราอ่ะจะกลับมาซ้ำแน่ๆ ในวันที่
มีอาหารครับผม
มีอาหารนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ทุกวันอังคารจะปิดห้าโมงเย็นแล้วก็ไม่มีอาหาร แต่ถ้าวันอื่นจะปิดหนึ่งทุ่มแล้วก็มีอาหารด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามดูพวกเราด้วยนะคะว่า อี พี หน้าเราจะพากันไปไหนนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราในช่อง
Double B Variety นะครับ
ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย